เนี่ยเขาพญาเดินธง
ไปอีกประมาณสัก2 กิโลถึงป่ะ
2 กิโลก็ถึงตีนเขาเลย
ประมาณนั้น
ที่มีโครงการสกายวอล์กเกอร์
<laughs>
แหละนะ
ยินดีต้อนรับสู่289 Lady Channel
จ้าที่ดินครบวงจรผมเหยี่ยวที่ดินครับ
<laughs> เป็นไง ลุงอึง <laughs> จบแล้วไปเถอะ
จบ เนี่ยเขาพญาเดินธง
ไปอีกประมาณสัก2 กิโลถึงป่ะ
2 กิโลก็ถึงตีนเขาเลย
ประมาณนั้น
ที่มีโครงการสกายวอล์กเกอร์สกายวอล์กเกอร์เอาพี่คุณลุงเมื่อกี้มองอะไรแปลกๆมันไม่น่ามีอะไรแปลกๆนะฮะ
<laughs> มองเดี๋ยวไม่ ไม่น่ามีอะไรดูเนาะ
มีไหมคุณผู้ชม
ก็ไม่รู้เหมือนกันให้ท่านผู้ชมตัดสินใจดิเดี๋ยวก่อนรถมา
ไม่รู้เหมือนกันจะมีอะไรแปลกๆเอานี่คุณผู้ชมแปลงนี้เป็นแปลงที่ดินครับผมกี่ไร่นะลุง
6 ไร่
สาธยายมา
6 ไร่ 62 ตารางวา
6 ไร่ 62โฉนดหรือเปล่า
โฉนดคุดแดงที่จะมีสองผืนนะ2 ใบ
แต่ว่าขายยกแล้วกันนะติดถนนเส้นนี้เลยนะ
เส้นนี้เลยเส้นนี้ออกไปประมาณสัก4 กิโลถึงอำเภอพัฒนานิคมที่ว่าการอำเภอนะ
เลี้ยวขวาไปใช่ไหมถึงแยกไฟแดงใช่ปะ
ตรงไปที่ตรงไปถ้าเลี้ยวขวาไปมะนาวหวานแยกมะนาวหวาน
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
แยกมะนาวหวานก็จะเป็นเส้นสาถนน หมายเลข21 สระบุรีหล่มสัก
จ้า เราอยู่พัฒนานิคมลพบุรี นะจ๊ะนะจ๊ะอยู่ใกล้ๆกับเขื่อนกระเสียวเอ้ยเขื่อนป่าสัก
มันจะประกาศเสียวตรงไหนนะเมื่อวานไป
เขื่อนป่าสักประมาณสัก12 กิโลเนาะลุงเนาะ
ประมาณนั้น
คือแปลงที่ดินของเราคือแปลงนี้เลย
กว้างขวางเลย โดยเฉลี่ยแล้วกว้างหน้ากว้างอยู่ที่ประมาณสัก โห ตก150 เมตรได้อะ
มีบ่อหนึ่งบ่อปะ
บ่อนี้สระน้ำหนึ่งลูก
ทางด้านขวานะที่เราไปยืนบนสะพานน่ะเป็นคลอง มันเป็นคลองน้ำ
ถนนแบ่งแยกเรียบร้อย
yes
ไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยถนนจะขยายเขตมาแบบไม่ต้องกลัวเลย
แล้วเราก็เดินล่าไปเลยเดี๋ยวพาไปดูขอบเขตจริงๆ
อ่ะอันนี้แปลงแรกยังไม่ถึงนะนี่จบแปลงแรก
แปลงแรกมันจะมีเสากันเขตใช่ปะ
มี
แบ่งแยกระหว่างโฉนด2 ใบแต่เราขายยก
ใช่ ขายยก
เราขายยกนะเราขายยก
6 ไร่ 62 ตารางวายกไปเลย 1.9 ล้าน
1.9 ล้านจบเลยราคาดีด้วยนะ
นี่หลักนี่เห็นไหม
6 ไร่ใน1.9 ล้านราคาดีนะ
อ่ะ
เขาเรียกว่าราคาโอ้โหราคาถูกเลย
เท่าไหร่6 1 6 6 2 6 3 18 300,000 กว่าหน่อยเนาะ
เห็นไหมแล้วดูถนนดูหนทางดูไฟฟ้า
พร้อมครบ
หลายเฟส ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวในอนาคต
นี่ท่านจับจองเป็นเจ้าของปลูกป่าก็ได้ปลูกที่พักอาศัยก็ดีหรือจะมาจัดสรรปันส่วนแบ่งเป็นล็อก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 
อ่าฮะ อ่าฮะ
เฮ้ย
แจ๋ว เห็นว่ามันจะมีบ้านไร่บ้านสวนอยู่เต็มไปหมดเลย
อันนั้นสวนอะไรเย็นจิต
ด้วย
ไม้ดอกไม้ประดับของเขา
แล้วก็ข้างหลังไล่ออกไปนี่ก็คือมีแต่บ้านสวนให้
เดี๋ยวเราจะไปเก็บค่าโฆษณา
นู่นที่เห็นรถวิ่งกันแวบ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 นั่นคือถนนเส้นหลักใช่ไหมเส้นอะไรนะพัฒนานิคมซอยอะไรนะ
ซอยอันนี้ซอย18
ซอย 18
เอ้ย ซอย13เลข8กับเลข3ดูดิ
ตรงข้าม14นี่ไง
<laughs> แล้วก็แปลงเนี้ยมันอยู่ใกล้กับวิทยาลัยการเกษตร
นี่อยู่ข้างหลังนี่ข้างๆนี่ข้างๆนี่ออกไปนิดเดียววิทยาลัยเกษตรเนาะ
ใช่ ยังไม่จบนู่นลักเขตถุงไอ้กระสอบเห็นไหม
คือตั้งแต่ที่เราเดินมาจากสะพานเลยนะ
ขาวๆ
ขอบเขตอะเอาง่ายๆนะที่รถไถมันวิ่งออกมานะ ลากยาวมาเลยนะ ตรงนั้นเป็นคลอง
อ้าวจากนี้โอ้โหได้
เนี่ยลากมาเนี่ย
ถึง200ไปเนี่ยได้น่าจะได้ว่ะ
ลากเนี่ยไปถึงนู่นเลย
ตอนนี้เราGPS มันล่มวันนี้ GPS มันล่มเรากะจะจับจุดจากโน่นมาถึงเนี่ยกี่เมตรให้ดู
เอาประมาณ200ได้นะประมาณ200ลึกประมาณเท่าไหร่
ลึกเข้าไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก80 เมตร น่าจะนะ
100 ได้100 ได้ป่าวะ
เห็นป่ะ 100ได้ไหม เพราะว่ามันการเขตเข้าไปไงไอ้หลาน
อ๋อการเขตเข้าไปเหรอ
เผื่อเขาขยายถนนว่ากันไปแล้ว
แต่ทรงอ่ะเป็นสี่เหลี่ยมสวย
จะ <coughs> เยี่ยมสวยเลยละ
จัตุรัสเลยมั้ง
เกือบอ่ะ
เกือบจัตุรัสเลยเกือบจัตุรัสเลยเนี่ยเห็นปะด้านหลังก็จะเป็นเพื่อนบ้านอีกทีหนึ่งเห็นไหมแล้วก็ข้างหลังเป็นสวนป่าเนาะอ่ะใครสนใจไปนี้ก็
เพื่อนบ้าน เท่ากับแปลงนี้ติดถนน2ด้าน
เฮ้
ถนนลาดยาง1ด้านแล้วก็ถนนติดคลองชลประทานอีก1ด้านเป็นถนนลูกรัง
เนี่ยลาดยางเนี่ยหนึ่งด้านแล้วก็ถนนคู่คลองชลประทานเมื่อกี้เนี่ย
ที่เรายืนบนสะพานนะ
จ้าอีกหนึ่งด้านใครสนใจติดต่อมานะจ๊ะ
โฉนดคุดแดงพร้อมโอนเจ้าของ ร้อนเงินเพราะว่า คุณยายคุณป้า แกก็ต้อง เอาไว้รักษาตัว
ไปเราก็ช่วยกันไปเต็มที่เราก็ทำหน้าที่ของเรา
เพราะลูกหลานบอกว่าไม่มีอะไรเขาเรียกอะไรไม่มี แรงไม่มีอะไรมาทำก็เลย
ต้องการปัจจัยต้องการปัจจัย จ้า
ฝากก็ด้วยโฉนดคุดแดงพร้อมโอน อยู่ที่อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี6 ไร่ 62 ตารางวา
นี่ละจ๊ะเบอร์อยู่ข้างบนเนี่ยจ๊ะ
ข้างบนนี้
โทรมาจ๊ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยลมมาลมมา
เฮ้ยเย็นดีว่ะเฮ้ย
จ้างตอนท้ายแล้วมันมาตอนท้ายแล้ววะ
เดี๋ยวให้ติ๊บเดี๋ยวให้ติ๊บ
เก็บกับใคร
เฮ้ยลมดีนะลมไม่กว่าเดี๋ยวกลัวจะฝนจะมาอีก
<laughs> ฝนจะมา
289 Lady Channel 289 Lady Channel โอ้โหทำบัญญัติกับประกาศ <laughs> โคตร รับทำสื่อโฆษณาทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เจ้าของแบรนด์ เจ้าของสินค้าหรือตัวแทนจำหน่าย ทาง 289 Lady Channel รับทำโฆษณาให้ท่านรับรองไม่ผิดหวัง หรือท่านจะเป็นเจ้าของกิจการร้านค้าเจ้าของอสังหา นี่เลยแต่ต้องดูโพยด้วย <laughs> โพยเพิ่งคลอดเมื่อกี้เนี่ยบทโอ้โหเหลือเกินเลยหรือผู้รับเหมาก่อสร้างสนใจติดต่อโฆษณาเรายินดีรับทำรับงานทั่วประเทศ ในราคามิตรภาพ บริการทุกระดับประทับใจไม่ว่าจะฝนไม่ว่าจะแดดไม่ว่าจะร้อนไม่ว่าจะหนาว เราก็ไปได้ทุกที่รับรองไม่เผ็ดหวัง
เฮ้ย ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังเหรออ้าวแหมสนใจติดต่อ 080 563 5394 4 4 4 4เอ๊ะโคตรไหมโธ่สุดยอดไหม
ไม่ธรรมดา